อย่าเชื่อเรื่องเดียวอย่าเชื่อว่าแค่วิทยาศาสตร์เท่านั้นวิทยาศาสตร์มันไม่มีหรอกอย่าเชื่ออย่าอย่าอย่าไปยึดติดในความคิดของตนไม่งั้นมันจะกดทับการเติบโตของเราเราลองดูหลายๆอย่าง สิ่งที่เราไม่เชื่อไม่เห็นไม่ใช่ว่ามันไม่มี
นะครับ พระอาจารย์ ธรรมปกธรรมรังสีนะครับ
ใช่
ที่สำนักสงฆ์ใช่ไหมครับอาจารย์
เศรษวัดป่าเศรษฐีแสงธรรม
วัดป่าเศรษฐีแสงธรรม
ใช่
ตอนนี้พระอาจารย์
คนทุกวันนี้มันทุกข์
อ๋อครับ
ทุกข์เพราะเรื่องหนี้สินเยอะมากก็เลยอยากให้ฟังธรรมะ
ครับ
เพื่อให้เขาสบายใจ
อืม ครับ
คนป่วยหาย
ครับ
คนมีความทุกข์มาเนี่ยก็ดีขึ้นนะจากชีวิตติดขัด
ครับ
พระอาจารย์อยากจะให้โยมรู้จริงๆนะจริงๆอ่ะใครที่ได้ดูรายการวันนี้เนี่ยถือว่ามีบุญนะ
ครับ
เพราะว่าคนบางคนเนี่ย ต่อให้ดิ้นรนแค่ไหนใช้หนึ่งสมองใช้สองมือใช้ความรู้ใช้ทุนมากแค่ไหนถ้ามีบางสิ่งบางอย่างที่ที่พวกคุณไม่เชื่อมาขัดขวางอยู่เนี่ยมันก็ทำให้ติดขัดนะไม่น่าเสียเสียหน้าได้กลับไม่ได้นะ
ครับ
คนป่วยเหมือนกัน คนป่วยอ่ะเวลาไปหาหมอเนี่ย หน้าหายแต่ไม่หายหน้าถูกโรคแต่ไม่ถูกหรือบางคนประหลาดถึงขั้นว่าเคยเจอไหมไปตรวจหาโรคไม่เจอทั้งที่ป่วยจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ดังนั้นรายการนี้วันนี้ที่ได้มาสัมภาษณ์อาจารย์เนี่ย
ครับ
จึงถือว่าคนดูเนี่ยมีบุญมาก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าโรคในโลกมนุษย์เราเนาะเดี๋ยวขอพูดเรื่องนี้ก่อนเนาะ
ครับได้ครับ
โรคโรคป่วยโรคภัยไข้เจ็บในโลกมนุษย์เราเนี่ยมีสองสาเหตุ คือโรคที่เกิดจากทางวิทยาศาสตร์ก็คือสังขารร่างกายอาหารเป็นพิษอากาศเป็นพิษก็ทำให้เจ็บป่วยแล้วก็สังขารร่างกายเรามันอ่อนแอพักผ่อนไม่เพียงพอกินอาหารไม่ถูกสุขลักษณะ หรือสังขารร่างกายของเรามันใช้งานเยอะมันก็ทรุดโทรมไปก็ป่วย นี่ไปหาหมอทางวิทยาศาสตร์ได้ แต่คนบางคนไปหาหมอทางวิทยาศาสตร์แล้วไม่หายอ่ะแต่เขาไม่เชื่อเขาไม่ฉุกคิดหรือเขาไม่เขาลืมเรื่องนี้ไปคือโรคทางไสยศาสตร์ โรคทางไสยศาสตร์ก็มีเช่นผีเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามมาหลายภพหลายชาติก็ถือว่าเป็นไสยศาสตร์ชนิดหนึ่ง แล้วก็ คุณไสยมนต์ดำก็เป็นไสยศาสตร์ชนิดหนึ่งแล้วอีกเรื่องนึงก็คือพวก ไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามต้นไม้ตามศาลตามอะไรคอยดูนะคนที่ไปทำลายศาลนะ ตอนนี้ดวงเขาแข็งเฉยๆหรอกแต่ต่อไปมีอันเป็นไปนอกจากพระอริยเจ้าสายหลวงปู่มั่นเท่านั้นที่ไปเผา เออนั้นคือเขาไม่โกรธแค้นเขา เขาได้ส่วนบุญ แล้วก็ได้แผ่ส่วนบุญให้เขาด้วยทางด้วยวิธีการที่ถูกต้องเขาก็ไม่มารบกวนคือสายหลวงปู่มั่นก็ไปเผาศาลอะไรนะคือให้คนเลิกถือผีว่างั้นเถอะ แต่ว่าพวกเราบางทีมันมีผู้หญิงคนหนึ่งเช่น ไปรับจ้างตัดต้นไม้ขายเขาก็ปวดหลังปวดตัวหมอให้ยาแก้ปวดชนิด ชนิดแรงสุดสูงสุดแต่แต่ไม่หายปวดมหาอาจารย์วันเดียวหายเลยปวดนี้ตัวตึงเดินตัวงออย่างเงี้ย นะ คุยต่อได้สัมภาษณ์ได้
ครับ
อยู่ อาร์ ซี เอ มาก่อนทำงานที่บอร์ดเวย์ทำงานที่สตาร์ได้หลายอย่าง แล้วก็มาทำงานในในกับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฐ์ด้วยช่วงหนึ่ง ชื่อ สถานบันเทิงในเอมานูเอลเป็นอาบอบนวดครบวงจรเหมือนกัน แต่รู้สึกชีวิตอาจารย์มันเบื่อเบื่องานกลางคืน แล้วก็อยู่ดีก็มีความรู้สึกอยากบวชนะโยมคำว่าเบื่อนี่ก็ไม่ไม่ได้หมายความว่าหมดกิเลสนะกิเลสยังครบอยู่ แต่รู้สึกว่างานกลางคืนมันไม่รุ่งไม่รู้จะทำอะไรแล้วใจหนึ่งมันก็มีความอยากจะบวช อยากจะบวชขอภรรยาอยู่หกปีเต็มๆพอปีที่หกเขาถึงอนุญาตให้บวช แต่ตอนอยากจะบวชไม่รู้นะว่าอยากจะบวชแล้วเนี่ยจะบวชเพื่อไปทำอะไรบวชจะปฏิบัติยังไง คือไม่มีแพลนตรงนั้นรู้แต่ว่าขอให้ฉันได้บวชอยากจะบวช ทีนี้พอได้บวชก็หนีไปธุดงค์ที่ป่าแม่ฮ่องสอนไปฝึกสมาธิอย่างเยอะ ก็คือเดินจงกรมหนึ่งชั่วโมงนั่งหนึ่ง ตอนนี้อาจารย์บวชได้สิบห้าพรรษาสิบห้าปี
ตอนตอนบวชบวชเป็นพระเลยใช่ไหมครับ
ใช่บวชเป็นพระแล้วก็หนีไปธุดงค์เลย
อ๋อครับ
แต่ว่ามีเรื่องมหัศจรรย์กับอาตมาภาพตอนบวชแรกๆเลยคือบวชปุ๊บพรรษาแรกอ่ะบวชได้สองเดือนกับสามวันอาจารย์ท่องปาฏิโมกข์จบแล้ว
ครับ
นี่คือเรื่องมหัศจรรย์นะเพราะว่าพระเนี่ย มันต้องหลายพรรษาหรือไม่รู้กี่พรรษาจึงจะสวดปาฏิโมกข์ได้แต่อาจารย์สวดปาฏิโมกข์ได้ในพรรษา ก็คือวันแรกที่บวชไปถึงนับไปอีกสองเดือนสามวันก็คือจบปาฏิโมกข์ก็ถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะ ทีนี้พอไปธุดงค์ปีที่สามก็เกิดเรื่องมหัศจรรย์คือบวชได้สามพรรษานะ มีพญานาคมาชวนให้สร้างอันนี้มีพยานหลักฐานนะ มีพยานหลักฐานก็คือมีผลงานที่สร้างเสร็จจริง ที่แม่ฮ่องสอนชื่อบ้านหัวลางตำบลถ้ำลอดอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน
คือมีพญานาคเนี่ยคือคือเป็นเป็นยังไงครับ
มามาในนิมิต
มาในมาในนิมิต
มาทุกวัน
มาในฝันฝันหรือนิมิตครับ
ไม่ใช่ฝันนะโยม
ครับ
อยากถามใช่ไหมเรื่องประหลาดนะลองไปเล่านะ
ครับผม
ก่อนเขามาเนี่ยสมมติว่าตอนแรกๆไม่รู้เป็นพญานาคหรอกคิดว่าเป็นผีคืออาตมาภาพอยู่ในกุฏิในป่าลึกเขาจะเดินตึกตึกตึกขึ้นมาที่หน้ากุฏิก่อนแล้วก็เดินวนเวียนอยู่หน้ากุฏิรู้ว่า เป็นเสียงเดินนะแต่อาจารย์ไม่เคยออกมาดูหรอกมันกลัว ใครบ้างไม่กลัวผี พอมันเดินหนำใจแล้วมันก็เคาะกุฏิป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กทุกสี่ด้านเลย
ครับ
พอมันเคาะหนำใจแล้วนี่รู้ไหมอะไรที่มันเป็นไฮไลท์ที่น่ากลัวที่สุด
ครับ
กุฏิโยกเหมือนกับเป็นเปล
ครับ
เหมือนเหมือนเสากุฏิไม่มีสักเสาอ่ะเหมือนมันเหมือนมันตัดเสาทิ้งแล้วแล้วกุฏิลอยอยู่ในอากาศมันก็โยกเนี่ย
อืม
มันโยกอย่างนี้จริงๆเราไม่ได้เมาไม่ได้หลับไม่ได้เมาหมายความว่าไม่ได้เมาแบบเมามึนหัวเวียนหัวถึงจะเห็นเป็นบ้านโยกบ้านหมุนนึกออกไหม
ครับ
ไม่ใช่ว่าเมาแบบเมาเหล้านะ
ครับ
เรานั่งดีๆของเราเนี่ยนั่งแบบตับหดตับรีบนี่แหละ พอมันโยกได้หนำใจมันก็หายไป
กลัว กลัวไหมครับกลัว
โอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่กลัวกลัวมาก
อืม
คือมันใหญ่คือโคตรกลัวนั่นแหละจึงเรียกว่าโคตรพ่อโคตรแม่กลัวกลัวกลัวจนแทบจะร้องไห้
ครับ
พอวันที่สี่เนี่ยเป็นเหตุการณ์เหมือนกันทุกวัน
ครับ
พอวันที่สี่ก็เริ่มเริ่มไม่กลัว ชักเริ่มเอ๊ะถ้ามันฆ่าเรามันก็คงฆ่านานแล้วหมายถึงว่าถ้ามันมามาไม่ดีอะนะ
ครับ
เพราะตอนนั้นเราบวชได้สามพรรษา ก็เลยเริ่ม เริ่มค่อยๆแง้มประตูไว้หน้าต่างก็แง้มไว้พอสี่วันแรกเนี่ยเราจะพอตกเย็นมาเนี่ย โดยเฉพาะวันที่สองที่รู้ว่ามีเสียงตึกตักตึกตักเช่นวันแรกมีเนี่ยวันที่สองจะล็อกให้แน่นพอพระอาทิตย์ตกดินจะรีบเข้าไปอยู่ในกุฏิไม่กล้าออกมาเดินจงกรม ปวดฉี่ก็ฉี่ในนั้นแหละหากระโถนไปฉี่ในนั้นคืออยู่ในกุฏิจะไม่ออกมา เพราะว่าเรากลัวแต่วันที่สี่เนี่ยมันมันมันผ่านเหตุการณ์แบบสุดสยองขวัญมา มากมายก็เลยเริ่มแง้มกุฏิคือแง้มกุฏิว่าประมาณว่าถ้ามึงมาโยกกุฏิอีกเมื่อไหร่เนี่ยกูจะเปิดประตูผลักออกมา ผลักแล้วมันต้องเจอ
ครับ
ถ้าเป็นสัตว์หรือเป็นคนมันต้องเจอมันมันกระโจนหนีไม่ทันแน่นอน
มาไหมครับ
ก็ผลักแต่มันไม่มีพอปิดประตูมันก็เดินอีกมันก็ค่อย
อ๋อ
<laughs> แต่มันจะมี step
ครับ
คุณพี่
ครับ
คือ step แรกมาเดินเดินเดินอยู่หน้าชานกุฏิกุฏิมันจะมีชานระเบียงเขาเรียกว่าระเบียงนะ
ครับ
มันจะเดินประมาณสักยี่สิบนาทีนั่นแหละมันเพื่อให้เราเนี่ยกลัวสุดๆพอมันเดินน้ำน้ำเสียดใจนะน้ำน้ำใจมันนะมันก็จะเคาะ เสียงเคาะเลย
ครับ
แล้วแต่มันจะทำเสียงเหมือนกับว่ามันจะใส่มือมากไอ้อะไรนะน้ำหนักมากน้ำหนักน้อยแต่เคาะ ทั้งสี่ด้านเลยฮะ
ครับ
อ่า พอมันพอมันเคาะแล้วนะประมาณสักสิบกว่านาทีเหมือนเรา ยิ่งทวีความกลัวนะ
ครับ
แล้วมันจะเริ่มโยกกุฏิ ตอนมันมาโยกใหม่ๆอาจารย์คิดว่าเหมือนสัตว์ใหญ่นะเพราะว่ามันอยู่ในป่าลึกมันอาจจะมีช้างมันคันแล้วมันเอาสีข้างมาสีอย่างเงี้ยนะแล้วกุฏิมันก็จะโยกเยกโยกเยกนะไหม
ครับ
แต่ว่า แต่ว่าเรานั่งอยู่ในกุฏิเนี่ยอาการของมันไม่ใช่โยกมันเป็นการ เหมือนเรานั่งเปที่ไม่มีไม่มีเสาไม่มีอะไรเหมือนมันอยู่ในอากาศโล่งๆว่างๆแล้วมันก็โยกไป พอวันที่เจ็ดน่ะ อาตมาพระก็ไปชวนพระมานอนด้วยคืนที่แปดพระก็ตื่นขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่ามีลูกศิษย์ไปด้วยองค์หนึ่งชื่อท่านนะ หลวงพี่หลวงพี่กุฏิมันทำไมจึงโยก <laughs> แกตื่นขึ้นมาแต่ข้อนั้นท่านท่านคงจะนอนฟังแหละแต่พอมันโยกนี่คงทนไม่ไหว ก็เลยแสดงอาการกลัวมาว่าทำไมมันจึงโยก ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้มาเจ็ดวันแล้ว มารู้ที่หลังอีกทีหนึ่งหลังจากมันวันที่เก้าที่อะไรก็เงียบสงบ มารู้อีกทีว่าเขาให้อยากให้สร้างพระใหญ่ search เข้าไปดูนะบ้านหัวลางพิมพ์คำว่าบ้านหัวลาง ตำบลถ้ำลอดอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน นั่นแหละ พอรับปากว่าจะสร้างเท่านั้นแหละ รับปากนาคเนี่ย ก็ สิบเดือนอาจารย์ใช้เงินสิบสามล้านสร้างเสร็จเลยเงินไหลมาเทมาโดยมีเฮียนงธนงศักดิ์มโนธรรมรักษาเนี่ย เป็นคนหาเงินช่วยทั้งหมด